โอ้โหสมรภูมิขนแมว เอาเหรอ บ้านเรามีแมวนะ อยากดูแมวไหม
แมวเต็มบ้านฉันเลย เอาไหม สักตัวไหมล่ะแพท ลักกี้นะ ลักกี้ไหมล่ะ
อะไร
แล้วปอกคอก็หายไปด้วย
ไม่รู้หายไปตั้งสองร้อยห้าสิบนะซื้อให้นางอะ ชื่อพร้อมเบอร์โทรไง ไปไหนมาดีกว่าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ดีกว่า
ถ้ากลับมาไม่ถูกนะ ก็ซายาลาเฮโย
กางเกงโยคะ ป้ายเขียว
ตีเหรอ โดนตีเลย
โอ๊ยไม่จำหรอก พ่อมันตีมันยังไม่จำเลยอุ้ย สี่พันเก้า ดูดิดูดิดูดิทิ้งตัว พี่เอาไปถูกๆมีเยอะนะคะมีเยอะ เอ้าทำไมเพลงไม่ กางเกงออกกำลังกาย เขาเขียนว่าอะไรเธอ
โยคะกาปี ก็คือเป็นสี่ส่วนห้าส่วนไม่ใช่ขายาว
เขาเขียนกาปีไงเธอ
อ่า
กาปีแปลว่าสี่ห้าส่วน
ไม่ก็ลูกค้าไง
อุ้ยแต่แต่แต่นาง
ก็ไม่ก็ลูกค้าสั่งไปลูกค้าบอกมันไม่ใช่ขายาวฉันก็เลยงงว่าเอ้า
อ๋อ
ก็ไม่ใช่ขายาวอยู่แล้ว ใช่
ใช่โอ้ลูกค้า
ใช่ไหมล่ะ เอช แอนด์เอ็ม
เอช แอนด์เอ็ม แต่งานศาสตร์อ่ะ
เฮ้ย มันก็เลยงงว่าเอ้าสรุปมันก็เคสี่ส่วนห้าส่วนอยู่แล้ว โย
ใครรับรีวิวมาเลยอาดิดาส
โยครับ
โยครับได้ปะ อ่ะเรียกแบรนด์ออกมาให้หน่อยเธอ
โยครับ
เออ
ปกติขาย ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้า
เอาสี่พันเก้าพอ
อย่าหยุมหัวกัน
อย่าโกรธนะอย่าโกรธ
โปรให้เพราะว่ามีเป็นร้อยลูก
ใช่ under
อันเดอร์ ใหม่นะเป็นแบบผ้าใหม่
งานค่อนข้างสะอาดอะพี่ งานจะออกเป็นห้าส่วนนะคะสี่ส่วนห้าส่วนเนาะ
ใครซื้อห้าตอน ห้าพันเก้าร้อย ห้าม ห้ามโกรธกันอันนี้จัดโปรให้
โปรไปเลย ไปคัดแยกขายพี่ตัวไหนสวยๆเลิศๆปังๆพี่ขายได้ราคาดีนะคะ Facebook ปิดการมองเห็นโปรไปเลยลดลูกละพัน
อืมน่ารักนะ
แชมเปี้ยนอ่ะนี่ สาย healthy สายออกกำลังกายนะคะพี่ อะไรนะ under อ่ายากไปเลย อยู่ด้านหลังเมื่อกี้ที่เอว
นี่น่ารักขาแบบ อืม
คืออะไรวะพิลาทิส
ไอ
อ๋อที่บินอ่ะนะ เหรอ
บิน ไอที่ลิซ่าทำอ่ะ
เหรอลิซ่า ลิสา
ฉันเองอ่ะ
ลิสา
มันชื่อจริงชื่อลิซ่า
ลาลิสา
ไม่ใช่ชื่อจริงชื่อ ชื่อเล่นจริงๆชื่อลิซ่า
ริซ่าก็มา จะจับว่าผู้โกหกอะนะ <laughs> เสื้อกันหนาวเหรอคุณพี่สามพันห้า ถามเสื้อกันหนาวกันแล้ว
มันหนาวแล้วเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยยัง
ลมเย็นเนาะ
หนาวขนลุกขนพองอ่ะ
ตายแล้วขนลุก
อ้าวใครจะเอาเกงโยคะ โบโบโปร
โยคะออกกำลังกาย
ไม่ได้รีวิวเลยนะเนี่ยแหละเพิ่งจะได้เลิกรีวิว
เออ แปดสิบแปดปีค่ะ
เพราะว่าจะเอามาโปรโมชั่นให้ลูกค้าแล้ว
เฟซบุ๊กนะตอนนี้มีปัญหาหนักมากนะคะคุณพี่สำหรับใครที่มาดูย้อนหลังแล้วก็สั่งได้เลยนะคะโปรโมชั่นไปเลยจ้าฟิลล่านะเนี่ยเธอ
ไม่เห็นล่ามา
นั่นน่ะฟิลล่าสปอร์ต
ได้ทุกตัวนะลูกรีวิวใครจะรับรับเลย
ใช่จ้า
สวยๆ
ปลายห้อยอยู่เลยอุ้ยงานศาสตร์เยอะนะพี่นะ เราอาจจะเออ
เดิน
under เราจะได้รีวิวแค่รอบเดียวนะเพราะว่าเรา ใช่
เดินรับใช่ไหม
สี่สิบห้ากิโลจ้ะว้าวสวยนะเธอบางตัวก็คือแบบสีสวยอะ
ของสวยจ้าเพราะว่าขายมาแบบว่า
แปดสิบแปดปี
ขายไปเยอะแล้วลูกค้า ส่วนมากแต่ลูกค้าประจำนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าใหม่ยังไม่รู้ว่าเรามีขายเท่าไหร่เพราะไม่ได้รีวิวเอง ปกติของมันไม่ได้มาเยอะ
เฮชเอ็มปะไม่ใช่
รอบนี้ได้เยอะก็จัดจัดโปร
ใช่ค่ะ under อีกแล้วลูกค้าใครจะซื้อ รีบเลย ส่วนใหญ่มันจะสีดำๆอย่างเงี้ยพี่ออกกำลังกายอะ แต่งานสะอาดนะโดยอุ้ยโดยรวมสะอาดเธอคือมีกำไรอะ เป็นห้าส่วนนะคะพี่
ดาร์ป่ะเนี่ย ดาร์อาดิดาสจ้าตัวนี้นะจ๊ะ เธอเห็นปะล่ะ ที่ฉันส่งให้เธออ่ะ
ฉันก็งง คนนี้ถามมีอีกไหม
อืม ยกยก ฟิลล่าสวยนะเนี่ย
อุ้ยหัวมาแล้วจ้า
ฟิลล่าโอ้ สองข้างเลยนะเนี่ย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะเนี่ย
ส่งฟรีด้วยนะ
ฟรีตั้งหากจ้าดีนะจ้า
ใช่เธออุ้ยโมโหไงแบบปิดกั้นอยู่นั่นแหละช่วงนี้มีอะไรมากมายอ่ะ
ไนกี้
โอ้โหลูกค้างานสะอาดเลยนะ งานเมกานะคะคุณพี่งานเมกานะ เสียดายจังชอบค่ะ
สวยมากตัวนี้แต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูป
อืมใช่ใช่
เนี่ย โอนเนอรี่ มีทั้งแบบลวดลาย
แต่ฉันว่าลายลายก็สวยนะ
สีสันบางตัวก็จะแบบเรียบหรู
เรียบหรูดูดี
เนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วเราก็ไม่ต้องรีวิวบ่อยๆไงเพราะว่า
สีสันจ้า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 
ของเรามันมาเยอะคุณพี่เอ้ย เธอยกออกมาเลยฉันจะช่วย โอ้ยยก โอ๊ย คัดคัดกัน ไปคัดไปแยกนะคุณพี่นะใครจะรับรีวิวพิมพ์ไว้ก่อนนะคะ
สายกีฬา
เนาะสายออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์แอโรบิกแอโรบิกพี่เอ้ย ขาเท่าๆกันอะวางด้วยกันได้ เอาวะล่ะแล้ววันนี้เราไปโลตัสไหมล่ะคะปิดกันยัง ฮะ
ที่ไปนี่ไม่ไปไหน ซื้อของกิน
ไปหาอะไรกิน ไม่
เออ
หาอะไรกินหน้าโลตัส
ซื้อของกิน
เออ โยนมาเลยเธอก็โยนมาเลย จะดอกไปไหนเนี่ย เราว่าเราหัวเราะดังแล้วนะ เราต้องคารวะเขา แบนพิงค์ ออกเสียงตัวเคค่ะเมื่อกี้ พิงค์ สีดำเยอะนะพี่ลวดลายสีสันจะน้อยนะคะกางเกงออกกำลังกายอ่ะเขาก็ใส่กันแบบ สีดำๆทั้งนั้นอ่ะพี่นะ
ลายแบบกราฟิกนิดหน่อย
อืม
สอบมีหน้า
ยีไลท์ยัง
เยอะนะ
อ่า สีเอามาเธอเอามา
รีวิวให้ดูแล้วนะคะว่าจะออกทรงประมาณไหนนะคะลูกค้า
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบบ
เขาชอบถามมา
ได้ประมาณกี่ตัว
น่าจะต้องมีสักสองร้อยต้องมีอยู่นะ อันเดอร์นั้นเนี่ย
โยนไปเลยเสื้อผ้าลมส้มมาได้สิพี่ เดี๋ยวคลิปต่อไป เอฟหนูด้วยนะ อุ้ยไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันพี่ เพราะว่านี่เยอะเลยเนี่ยดูเวลาห้าโมงกว่าละ
เอาลูกใหม่ก็ราคานี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ฮะ
ที่เอาลูกใหม่
เอาลูกใหม่ไหมคุณพี่คุณพี่ลูกค้าประจำเราเนอะแหละ
ล็อตใหม่เพิ่งลงด้วย
ล็อตใหม่เพิ่งลงคุณพี่
ลงเมื่อวานนี้อาดิดาส
อาดิดาแต่นี้แบบออก
ออก
วอร์มวอร์มขาใหญ่นิดนึง
ออกแบบ
อุ้ยตัวนี้ก็สวยเธอพอดีพอดีโยนออกมาเลย
เก๋ดี
วันนี้รีวิวไม่ทันแล้วคุณพี่เพราะว่าเนี่ยใครดูเวลาแล้วไม่ทันไม่ทัน
ถ้าไม่งั้นต้องมา รอดูพรุ่งนี้
ใช่อะพรุ่งนี้
กลางวันกลางวัน
เออรอบกลางวัน พรุ่งนี้รอบกลางวันเดี๋ยวเปิดให้นะคะ เพราะวันนี้ส่งของแปดร้อยแปดสิบแปดออเดอร์ไม่ทันวันนี้วันนี้รีวิวไม่ทัน
ต้องเปิดคอมปิดจอแล้วก็
คอมเสียแต่ก็สวยนะเนี่ย สวยสวยเอ้ยคอมไม่เสียหรอก คอมก็ซื้ออย่างแพง เออมันเป็นอะไรไม่รู้เนาะ
ปิด
มันดูไม่ได้เหรอ เธอต้องกดคำว่า login คิว อาร์ code แล้วก็เดี๋ยวส่ง คิว อาร์ code ให้ฉันถ้ามันเป็นอีกอ่ะ เออ มันจะมีด้านล่างให้กด
ฟิลล่าตัวนี้สวยงาม
อารามชามพรุ่งนี้นะ คุณพี่วินเทจจ๋า
พี่เขาก็สั่งไปแล้วนี่วันนี้
เออ แต่พี่เขาอยากขออีก
ว่าพี่เขาจะ ยังไม่สั่ง
บอกฉันบอกแล้วลูกค้าประจำใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีด้วยนะคุณพี่อุ้ย
ใครอยากเจือจ้าดเจือจ้าด
เดินเทียบ เห็นกันทั้งสวนสาธารณะ
ใครอยากโดดเด่นไม่เหมือนใคร
โดดเด่นเป็นสง่าในวง อุ้ยไนกี้สวยมากเลย ลูกค้าไนกี้
คนคงมองฉันทั้งหมู่บ้าน
อุ้ยโอนาวีเธอสีนี้ก็สวย
คนคงมองฉันแบบตกตะลึง
บอกให้ขี่จักรยานมา หาของกิน ไม่ใช่ ขี่จักรยานมาหาของกิน ใช่ไหมนะ อันเดอร์
ฉันอุตส่าห์ว่าเอ้ยฉันอดข้าวเย็นนะฉันอดข้าวเย็นแล้วฉันก็นอนดูหนัง อ่าพูดแม่น้ำโขงอ่ะก็นอนดูไปจนถึงเท่าไหร่วะสามทุ่มครึ่งปะ
เออทำไมวะ
โทรมาเลย กินส้มตำกันถึงร้านส้มตำแล้วหน้าหมู่บ้าน
ไม่ใช่ก็ฉัน
ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วฮะ
ฉันไปนวดเข้าใจป่ะพอฉันนวดเสร็จฉันตื่นมาฉันก็หิว
อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วอยู่ร้านส้มตำแล้วถึงแล้ว
ไม่ตอนแรกไม่ไลน์ไปแล้วมันไม่ตอบไงฉันก็เลยสั่งกลับไปกินที่บ้านแล้วมันโทรกลับมาพอดี ก็ไม่ปฏิเสธอ่ะก็ออกมา
เออมีเพื่อนกินส้มตำกินคนเดียวมันไม่อร่อยไง
สรุปล่อไปกี่จานอ่ะ
ส้มตำสองน้ำตกคอหมูหนึ่ง จิ้มจุ่มอีกหม้อหนึ่ง
ขนมจีนจิ้มจุ่ม ไม่อยากกินเลย
ขนมจีนอีกจานหนึ่ง เออ
ไม่อยาก
ใช่ใช่ไหม
ปอบสิง
ใช่ใช่ไหม สวยนะลูกค้า
จัดว่าเด็ดจัดว่าสะอาดสะอ้าน แล้วมันติดขาอย่างนี้นะพี่แต่ว่าไม่เยอะหรอกขาอย่างนี้น้อย
ก็อยากจะบอกว่า
สวยสวยสวยตัวนี้อันเดอร์ใหม่กิบเลยอะ ไม่มีใครอยากสายออกกำลังกายเลยเหรอพี่
มีใครเห็นไลฟ์มั่งเหรอ
ไม่มี โอ๊ย เหนื่อยเนาะ
จะบอกกับพี่มาร์ทให้นะ
ถ้าขายแบบนี้เหนื่อยนะมีเฟซประวัติจะทักไปด่า
โอ้ก็คนก็ทักไปเต็มเลย อ่า
จะทัก
เราก็เพจเขาไม่ใช่เหรอไอ้เฟซบุ๊กอะไรเนี่ย
เออ
ไม่มี
อุ้ยลายสวยนะ
แล้วไม่ถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยลมเย็นมากเลยอะ Under
สวยมาก สวยมากน่ารักมาก
พูม่า เวลามันขึ้นมันขึ้นแบบ น้ำหนักอะ ขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยนะ
รู้
หรอฉันไม่รู้ตัวเลย
ฉันรู้อยู่แล้วเห็นปะเพราะฉันบอกเธออะฉันกิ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 นอะ
ไม่แปลกหรอกมุก
ฉันกินแบบ
มุกนอนอยู่มุกยังเด้งขึ้นมากินได้เลยอะ
ฉันกินแบบมาหือมามากไม่หมายถึงเดือนที่ผ่านมา
มุกเอาอันนี้ไปกระสอบหนึ่งดิน่าจะผอม
เอออยากกินวิตทุกวันเลยนะเวลา
อาดิดาส
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเลิกผอมแล้ว จะ ไอ เอฟ ไม่ได้
ไอเอฟตลอดอ่ะ
ไอ เอฟ เลยฉันไม่ได้ ไอ เอฟ เลยยังไม่ได้ ไอ เอฟ สอง
เออแพทก็ เอฟ ตลอด
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ลดน้ำหนักแค่ไม่ให้มันเพิ่มขึ้น
เอาเพิ่มมาโลนึงแล้วไม่เอาตัวนี้สวยสวยแชมเปี้ยน
หกสิบหกไม่กินล่าหรอ
หกสิบเจ็ดแล้วไม่ใช่เหรอเธอ
ขี่ล่า
ฟิลล่าจ้าเออฟิลล่าหลายตัวเด้อ อย่าง
ใส่ร้ายนะ
พอแล้ววันนี้สองคลิปพอเดี๋ยวจะถ่ายรูป เดี๋ยวให้ลูกค้าแคป
ปลายห้อย
ไปห้อยไปโหนตีลังกามาเลยจ้ะแม่จ๋า ดูเหรอเฟซบุ๊กมันมันแบบ โอ้ตัวนี้ก็สวยแพทออกมา ก็ล่อ
แชมเปี้ยนนะ
แชมเปี้ยนอีกแล้ว
ออกแบรนด์
เดี๋ยวเอามาวางวางให้ลูกค้าแคปไป ถ่ายรูป ไอ้ลูกค้าโอนมาแปดลูกใช่ปะเขาอวบโลกส่งไปยังอ่ะ
ส่งแล้ว ยี่สิบลูกกันมั้งวันนี้
สาวอวบโลกอย่างเดียวบอกแล้ว
ได้เลย ถามว่าแบบนะ
ประมาณกี่ตัวครับรุ่นเนี้ย
นับได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ ประมาณน่าจะประมาณสองร้อยบวกลบ
เดี๋ยวนับให้อีกทีพี่แชมเปี้ยนนั้นเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้มันร้อยกว่าแล้ว
คุณพี่จะรับรับรีวิวได้เลยเอเวอร์ไรค่ะตัวนี้ เราจะได้ใส่แบบเต้นออกกำลังกายกันไง ตัวนี้ก็สวยลายสวยเธอ หรือว่าเรากินส้มตำบ่อยมันก็เลยโซเดียมสูง
เราไม่ได้แค่ส้มตำเรา ของมันของทอดของหวานคือครบอ่ะ
อาดิดาสโยนมาเลย
นะแพทครบป่ะ เออเราครบทุก อย่างอ่ะ
เธอเธอ
ขอบคุณนะ
Thank you so much
สู้ชีวิตปะล่ะ
สู้ชีวิตสุดๆ เฮ้ย สู้มากพี่มาร์คบอกเลยแต่พี่มาร์คสู้กลับ เออวางวางเลยเธอวางแบบให้เราถ่ายรูปได้เลยอ่ะ ออกไปเลยออกไปเลย เออวางเรียงเลย ไม่หมดไม่หมดวางเอาแค่รูปเดียวพอ เอาเอาแบบไหนมาก่อนดีอะเอาแบบสีสีก่อนเนาะ พรึบเลยเหรอ เออวางแบบเห็นทรงแล้ววางทับๆกันอะ
ต้องกลาง
เออกลางอย่างเงี้ยแล้วก็เรียงกันไปเลย วางแบบไม่ตั้งใจวาง วางล่างก็ได้เธอแบนๆ
แต่ชีวิต
เออวางอย่างนั้นแหละวางอย่างนั้นแหละเธออย่างเงี้ยเออแล้วก็ทับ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 กันอย่างเงี้ย
เท่ากันล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเธอเนี่ยวางแล้วก็ทับมาด้านขวาเลย โหเอาลายดอกออกก่อนดีกว่า อุ้ยสองตัวนี้เหมือนกันเลย
กี่แถวสักหนึ่ง
เออห้าตัวก็ได้มั้งมันตัวเล็กเนี่ย เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ วางทับมาฝั่งนี้ก็ได้ เอามาวางนี้อีกตัวนึง
ไปทั้งวัน
ฮะ
ไปมารีไปไหนมาทั้งวัน
ไม่รู้ไปไหนมาน่ะ อันนี้มันสีเหมือนกันเลยอะวางปะ
คนละสีเลยเธอ
หรอ
รีวิวสู้ชีวิต
ท้อมีไว้ให้ลิงถือค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้แมทกันไหมวะ
ได้เธอวาง
หรอ
มันมีมากเลย
ต้องดูตัวเท่าๆกันอะเนาะ
นี่หกตัวแล้วนะเธอ
ไม่เป็นไรวางไปเลย
วางทับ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  แถวสาม
พอก่อนก็ได้ อีกตัวหนึ่งตัวไหนดี
นี่ป่ะ เด็ดไป
อืม
นี่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้มันดอกดอก จริงๆถ้าจะ มาทางสวนก็คง
ฮะ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวพอแล้ว
พอก่อน จริงๆมันก็ เก็บไม่ได้อุ้ยแต่ under ก็สวยนะเธอ ลูกค้าหัวค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ น่ะ
นี่ไงแบรนด์
หัวหมดเลยพี่ ใครจะรับรีวิวนะคะ นี่หัวผ้าส่วนใหญ่มันเป็นสีดำนะพี่แต่อันนี้ใครแยกสีสีมาให้ดูนะคะโปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อย บาทปกติ ห้าพันเก้าร้อย นะคะพี่ใครจะรับรีวิวส่งฟรีไปเลย